คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรปรึกษาผู้ใหญ่ที่เล่นการพนันนะครับ ดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้
กราบสวัสดีวัยรุ่นดูไบสายบาร์แล้วก็วัยรุ่นดูไบสายสล็อตนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับบังในช่อง YouTube บังรอนพาบวก Return V2 นะฮะ วันนี้นะครับผม บังก็จะพามาวิเคราะห์ก่อนเกมนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เมื่อคืนให้กันไปนะครับผมบวกกันเต็มๆฮะ มิลวอล แมนซิตี้อินเตอร์ยกนะครับผม ให้ไป4คู่ ผ่านไป3นะ ไปแพ้มิดเดิลโบตัวเดียวคืนนี้ครับ จัดไปครับผม จัดไปที่คู่แรกครับผมเรอัลมาดริดพบลิเวอร์พูลนะวันนี้เป็น ทางด้านเรอัลมาดริดเตะอยู่ที่บ้านนะที่สเปนนะครับผมมา วันนี้ลิเวอร์พูลทีมเยือนนะฟอร์มแบบนี้ฟอร์มอย่างนี้นะ ฟอร์มอย่างนี้นะครับผมคู่เรอัลมาดริดให้สกอร์สูงนะฮะ ให้สกอร์สูงนะคู่นี้ให้สกอร์สูงนะครับผมว่าคู่เรอัลมาดริดให้สกอร์สูงนะดูสถิติเจอกันนะ นี่ครับให้ VV นะฮะเป็นไงฮะ ดูสถิติเจอกันครับบ้านมาดริด ไม่ต่ำกว่า4ลูกครับสกอร์สูงถ้าราคานี้น่าจะเปิดมาไม่เกิน2ลูกขึ้นครบ2นะฮะ จับไปได้เลยครับคู่นี้ให้สกอร์สูงไว้ครับผม หยุดถ้าอยู่มาดริดได้ก็อยู่นะฮะช่วงฟอร์มไปชอฟอร์มลิเวอร์พูลตอนนี้ไม่โอเคเท่าไหร่ครับ อีกหนึ่งคู่ครับเน้นบอลต่อไปเลยครับผมให้เจ้าบ้านไปอีกหนึ่งคู่ครับนาโปลีครับ รอลุ้นเม็ด2แน่นอนแต่ถ้าจะเล่นนะกดราคา1ลูกฮะ ค่าน้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอานาโปลีไปอีกหนึ่งคู่ ส่วน ทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ ช่วงนี้นะครับผมฟอร์มกำลังมาเลยนะ ฟอร์มแบบกำลังมาเลยนะ จัดไปครับ ราคา ลูกหนึ่งครับผมไบรตันเล่นได้แน่นอนรอลุ้นเม็ด2เหมือนกันนะเจ้ากับเจ๊ยอย่างเดียวนะฮะ อีกหนึ่งคู่ครับไบรตันนะสวยๆไปครับผม แล้วก็ไปให้อีกหนึ่งคู่แล้วกันนะครับผม ในแชมเปี้ยนชิพเลยแล้วกันนะเอาไปอีกหนึ่งคู่ในแชมเปี้ยนชิพครับเอาไปทางเป็นทางด้านนอริชแล้วกันนะ นอริชมาแน่นอนนะครับผมมาสถิติเจอกันนอริชกับเดอร์ฟิลด์เป็นยังไงนะ ไปดูครับ สถิติเจอกันนะนี่ฮะ นอริชเหนือกว่าตลอดนะครับผมแล้วช่วงนี้ นอริชต้องทำแต้มขึ้นมาครับเพราะตกไปอยู่อันดับ7นะนัดนี้นอริชมาแน่นอนครับราคาครึ่งลูกยังไงก็มาแน่ฮะ4คู่เต็มๆครับงวดนี้4คู่เต็มๆครับเรอัลมาดริดนาโปลี ไบรตัน นอริชครับผมอิ่มๆไป อย่าลืมนะ ใครที่กำลังมองหาค่ายเกมดีๆเล่นอยู่ เว็บเกมดีๆเล่นอยู่นะครับผมที่ไปเล่นค่ายไหนไม่แตกเว็บไหนไม่แตกฝากถอนนอนช้านะจัดไปครับผม มาเล่นค่ายเดียวกันมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ @bet99 เข้าไปที่ไลน์เข้าไปที่เพื่อนมีแอดแล้วก็ ATBET99 หรืออีกหนึ่งช่องทางนะครับผม พิมพ์เข้าไปใน Google ได้เลยนะฮะ ATBET99 @bet99 ไม่ต้องมีแอดนำหน้านะได้พิมพ์ไปใน Google จะขึ้นเรียกอันดับหนึ่งนะมันจะอยู่รวมกับลูก้าเบตออโต้นะครับแค่นี้ง่ายๆเลยนะ ใคร ที่ไม่ชอบก็ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงนะใครอยากเข้ากลุ่มนำเล่นใครอยากได้เข้ากลุ่มวิเคราะห์บอลนะแอดไลน์บังรอนเลยครับ @bungrn นะหรือทักไลน์ไปหาน้องแอดมินได้เลยครับบอกว่าขอเข้ากลุ่มบังรอนมาบวกแค่นี้ง่ายๆนะใครที่สนใจ จัดมาได้กันเลยนะครับผม อย่าลืมนะทำอย่างที่บางบอก มาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นสมาชิกด้วยกัน และอย่าลืมนะ ฝากรอบสุดท้ายนะครับผม ช่องทางการติดตามช่องทางที่บางการทำคลิปดีให้ทุกคนได้ศึกษากันนะช่องทาง YouTube บังรอนพาบวก Return V2 นะและอีกหนึ่งช่องทางเพจ Facebook บังรอนพาบวกนะครับผม ไปกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเยอะนะบางการทำคลิปดีให้ทุกคนได้ศึกษากันเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวันนี้นะ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมลากันไปก่อนนะเอาไปเลยเรอัลมาดริดนาโปลีไบรตันนอริชสี่คู่นี้ปังๆแน่นอนฮะ เอาเป็นว่าเจอกันต่อไปคลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม